สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล <laughs> ปรบมือดังๆจ้ะพี่น้องจ้ะ ผู้เราคนเจ้ามาตบมือเห็ดหยัง เอาน่ะ เอาปรบมือเพื่อยื้อเวลานะคะ ปรบมือเพื่อยื้อเวลาออกไป ทุกคน มื้อนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขงามๆสำหรับใครที่เป็นคอแนวทางใครที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ รัฐบาลไทย ปราบรัฐบาลไทย ก็บ่รู้เด้อว่ามันสิมาหรือบ่มา เน้นย้ำนะคะ ว่าใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปว่า สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้คุณชอบเลขตัวไหน เลขตัวไหนจะมา เลขตัวไหนจะได้จะโดน เลขตัวไหนจะแบบ <coughs> ในหัวใจแบบนี้นะ ซึ่ง อยากจะพูดว่าแถวบ้านพี่เป้เลขหลบอั้น มีเลขหลบอั้น เออ บ้านพี่เป้เลขอั้นเยอะเยอะ เลขบ่เป็นตาอั้นก็อั้น พี่เป้เห็นเขาเจ้าอั้นนะ ฮะ เลขอันนี้ก็อั้นตี ว่าซั่นแหละ มันดังมันจะใส่มันจะมาอั้นนะ อู้เยอะเหมือนกันนะเลขอั้นนะ งวดนี้แถวบ้านพี่น้องอั้นเลขอย่างกันแน่นะคะ พี่น้องคะ พี่เป้ก็เลยเห็นเลขหลบอั้น ขอให้มาขอให้ได้ขอให้โดนนะ เลขสามหางนะทุกคน สามหางหลบอั้นงวดนี้ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก็ไม่รู้ว่าจะถูกอกถูกใจทุกคนหรือเปล่า แล้วก็ไม่ได้มีใครการันตีด้วยว่ามันจะมา มันจะได้ มันจะโดน เป็นเพียงแค่การ เดา วิเคราะห์เท่านั้นนะคะ ทุกคนคะ เลขสามหาง หลบอั้นตามนี้จ้ะ สายแคบแคบสายจดจดจ้ะทุกคนจ๋า ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ดสองสองเจ็ดสามหกหกสาม เน้นย้ำ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ดสองสองเจ็ดสามหกหกสาม จะมาหรือเปล่า จะได้จะโดนหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เลขสามหางนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแถวบ้านซุมเจ้าเพิ่นอั้นหรือเปล่า แต่แถวบ้านพี่เป้เพิ่นบ่อั้นนะคะ ก็เลยแบบว่าเฮ้ยถูกใจแล้ววะ มักอยู่ จักมักบ่มักแหละ ก็ยังบ่ทันได้ฮู้อีกนะว่าสิซื้อเลขหยัง เลขรัฐบาลไทย ว่าซื่อๆนี่แหละ กินยาก กินยากอีหลีเลขรัฐบาลไทยซุมื้อนี่นะ แบบโอ๊ย มีแต่เสียดกับเสียด อันที่แบบว่าตรงๆเป๊ะๆนะมันบ่มีสติ พรุ่งนี้สิบ สิบหกนะคะ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ซุมเจ้า สิส่งเลขใดเข้าประกวด มักเลขหยัง ซื้อเลขหยังแน่แหละ <laughs> พูดจังซี่จ้ะ ถ้าในครอบครองของพี่เป้ตอนนี้นะพี่เป้ยังไม่มีเลขอะไรไว้ในครอบครอง ไม่ว่าจะเป็นแบบลอตเตอรี่ หรือ เอ็ม อาร์ ไอ นะคะ หรือ บี ที เอส อะไรเงี้ย พี่เป้ยังไม่มีอะไรไว้ในครอบครองเลย ยังบ่ทันได้ซื้อหยัง ยังบ่ทันได้สั่งหยังเลย งวดนี้ คือสิซื้อหยังดีวะ <laughs> สิซื้อหยังดีวะ เว้าดูไหมพี่น้อง ซุมเจ้าสิส่งเลขใดเข้าประกวดมื้ออื่นนี่ ซุมเจ้าสินั่งรถเมล์สายใดไปสนามบินน้ำ เอ้า เว้าง่ายๆ ซุมเจ้ ซุมเจ้านะ สิขึ้นรถเมล์สายใด สิขึ้นปรับอากาศหรือสิขึ้นธรรมดา มีชั้นบนชั้นล่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชั้นบน เออ ถ้าว่าขึ้นรถปรับอากาศสองชั้น ชั้นบนคุณจะส่ง คุณจะส่งเลขไหน คุณสายไหน หรือ ชั้นล่าง ซุมเจ้าน่ะสินั่งรถเมล์สายใดเนาะ ชั้นล่าง อะ บอกกันแน่ เรา เล่าบอก บอกเล่าสู่กันฟัง ก็บอกลิ้นพันกันเลยว่ะ พอเย็นๆหนาวๆคือลิ้นพันกันเลยว่ะ คือไปครอบน้ำลำไยบ่ มื้อนี้เนาะ ก็ไปพี่เป้ก็ขนข้าว ตากข้าว ขนข้าวขึ้นเล้า เมื่อยเมื่อย โอ้ย สรุปสุดท้าย พี่ นาพี่เป้ ปีนี้ได้ข้าวหกสิบกระสอบ สรุปสุดท้าย ก็ได้ซื้อข้าวกินคือเก่า <laughs> บ่ได้คุ้ม บ่ได้คุ้ม บ่ได้แบบ คิดคำนวณแล้วไม่ได้คุ้มค่าเลยนะ ทำนาแต่ละปีแต่ละปีนะ แม่นไผเกี่ยวข้าวแน่แล้วค่ะ แม่นไผกำลังตากข้าว หรือหม้องใดฝนตก ผู้ลางคนตากข้าวก็ฝนตกห่ำ อ่ะ เป็นกำลังใจให้พี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะ แล้วแล้วก็สำบายดอก จักหน่อยก็สิได้กินข้าวใหม่ แต่ตอนนี้มันยังไปสีบ่ได้ อีกจักเดือนพู้นแหละพี่เป้สิได้ไปสีข้าวใหม่กิน ลองเบิ่ง โอ๊ย สิซื้อเลขหยังเนาะ คิดบ่ออก เออ หลายคนก็ถามว่า พี่เป้รอบ โค้งสุดท้ายของคุณแม่มาไหม มา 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 มาแล้วเห็นแล้วพี่เป้ คุณแม่ส่งมาให้แล้ว โค้งสุดท้ายเนาะ ก็ ไม่รู้ว่าจะ ชอบถูกอกถูกใจใครหรือเปล่านะคะ อ่ะ คลิปนี้เนาะ ก็จะเป็นคลิปที่แบบว่าเมาท์มอยหอยสังนะคะ ไม่ว่าคุณจะซื้อเลขไหนก็ตามแหละ ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ขอให้คุณโชคดี ขอให้คุณเฮง ขอให้คุณปัง บ่ว่าพี่น้องที่ได้เลขมาจากไสก็ตาม จากจอมปลวก จากเถียงนา จากกกบักขาม จากกก จากกกหยังกะซ่าง <laughs> ซุมื้อนี้กกไม้กกตอกก็เป็น เป็นความหวัง เป็นความหวังของมวลมหาประชาชน บ่ว่าสิเป็นกกไม้ อืม บ่ว่าสิเป็นนั่นนะ เขาเอิ้นว่าหยังนะ คางคก <laughs> บ้านพี่เป้เอิ้นขี้คันคาก <laughs> บ่ว่าสิเป็นคางคก บ่ว่าสิเป็นเต่า บ่ว่าสิเป็นหยังก็ตาม แนมไปไสก็เออ เห็นเป็นแต่ตัวเลข แม้กระทั่งกาฮ้อง อีหลีเด้พี่น้องเอ้ย แม้กระทั่งกาฮ้องก็ยังแปลเป็นเลข จักสิว่าจั่งใด ไปเห็นไขมดแดงก็ได้ ไปเห็นไขมดแดงก็ยังแปลเป็นเลข มันก็โพดแล้ว สิเอาหยังอีกกับคนไทย แนมไปเบิ่งหยังก็เห็นแต่ตัวเลขเนาะพี่น้อง อ่ะ ขอให้โชคดีนะคะ เมาท์มอยหอยสังไปอย่างนั้นแหละ พี่เป้ก็อยากให้มาถึงแปดนาที เพราะพี่เป้ไม่รู้ว่าพี่เป้จะพูดเรื่องอะไร <laughs> พี่เป้ไม่รู้ว่าพี่เป้จะพูดเรื่องอะไรให้มันครบแปดนาที อืมอืมอืมแมงหยังบัดนี้ แต่หน่อยบัดตีเป็นเลขได้แมงอันนี้ก็ได้ เห็นแล้วก็ได้เนาะ อ่ะ ตามนี้นะคะ ก็มีแบบคำคมนิดนึงนะคะ สำหรับคลิปนี้ เพิ่นว่าอย่าดีเกินไป เพิ่นว่าอย่าซื่อเกินไป เพิ่นว่าอย่ายอมเกินไป เพราะว่าบางคนที่เขาเห็นเฮา เขาบ่ได้ว่าเฮาดีดอก เขาว่าเฮาโง่ซ้ำ อันนี้ก็ว่าสอย <laughs> ข้อยไปมัก มักหมอลำบอยแล้วเว้าได้คลิปหนึ่งคลิปนี่แหละ เออ มันก็เป็นความลาวแหม อืม อย่าดีเกินไป อย่าซื่อเกินไป แบบนี้น่ะนะ อย่ายอมเกินไป เพราะว่าหลังผู้ลางคนเขาก็บ่ได้เห็นว่าเฮาดีดอก เขาว่าเฮาโง่ เราว่าซี้แหละ เออ ว่ะ เพราะว่าเป้ไปเห็นหมอลำบอยแล้วกำลังอัดคลิป หากบ่กล้า หากบ่กล้าเข้าไปทักเลา คือเจ้ารู้จักอยู่บ่ อันหมอลำบอย เลาดังดังเดะ เออ เลาเว้าหยังก็ตลก ข้อยก็มักเบิ่งเลา ครบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เนาะ ก็ขอให้โชคหมานเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ สำหรับสรุปโค้งสุดท้ายของคุณแม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย